ก่อนที่เราจะพูดบทที่1นะครับเราก็จะต้องเปิดใจก่อนนะครับด้วยการที่ แนะนำว่าคือธุรกิจที่เรียบง่ายแล้วก็เป็น DropShip นะครับเริ่มจากตัวเราครับ เวลามีคนที่สนใจสั่งสินค้ากับเรากลุ่มคนนึงนะครับเราก็เพียงแค่ส่งลิงก์ไปให้เขาครับ ส่งลิงก์ Easy Sign Up หรือว่าลิงก์ My List ก็ได้นะครับเมื่อเขาสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็สามารถกดจากมือถือเขาเองนะครับส่งคำสั่งซื้อไปที่บริษัทโดยตรง ทีนี้เมื่อบริษัทนะครับรับออเดอร์แล้วบริษัทจัดสินค้าแล้วเขาก็เรียกรถหรือว่าเรียกโลจิสติกในพื้นที่ครับถ้าเพื่อนอยู่ที่หาดใหญ่ก็เป็นช็อปหาดใหญ่ถ้าเพื่อนอยู่ที่เชียงรายก็เป็นช็อปที่เชียงรายครับมารับที่ช็อปแล้วนำสินค้าทั้งหมดนะครับไปส่งเพื่อนเราที่บ้าน สังเกตดูนะครับกระบวนการนี้ เมื่อตัดเราออกไปแล้วนะครับมันก็ยังคงหมุนเวียนได้อยู่ดี เพราะว่าสินค้าถูกส่งถึงมือของลูกค้า ลูกค้าส่งคำสั่งซื้อไปที่บริษัทบริษัทส่งรถไปรับและส่งของให้ลูกค้า โปรแกรมนี้ก็เลย เรียบง่ายมากๆครับเราสามารถทำธุรกิจได้แม้เรายังไม่ออกจากบ้านก็ตาม แล้วเราจะเริ่มกันยังไงดีครับ สมมุติว่าคุณมีคนที่สนใจทำธุรกิจอยู่4คนนะครับเขาใช้สินค้า4คนนี้ ตัวเราเองนะครับก็จะเริ่มเข้าไปดูแล4คนนี้ให้รู้จักกระบวนการเมื่อสักครู่นี้ครับ และเมื่อเขาอยากทำธุรกิจนะครับเราก็จะดูแลกับคนของเขาแค่คนละ4คนเท่านั้นนะครับเมื่อ4คนกลุ่มนี้ก็จะกลายเป็น16คนครับ16คนช่วยกันดูแลคนละ4คนเท่านั้นกลุ่มนี้ก็จะกลายเป็น64คน64คนดูแลกันแค่4คนก็จะกลายเป็น256คนครับ เมื่อ256คนช่วยกันดูแลเพียงคนละ4ก็จะกลายเป็น 1,024 คนครับ 1,024 คนเนี่ยครับไม่น้อยนะครับถ้า 1,024 คนเนี่ย ไม่ได้ใช้สินค้าอย่างเยอะแยะมากมายอะไรเลยถ้ากินโปรตีนแค่คนละ1กระป๋องต่อเดือน โปรตีนออลแพนกระป๋องเล็ก 1,100 บาทนะครับยอดกลุ่มของ1,024 คนเนี่ยครับเท่ากับ 1,126,400 บาทครับ1,100,000เนี่ยเกิดขึ้นภายในเดือนเดียวได้นะครับถ้าเราทำธุรกิจเป็นและนี่คือโครงสร้างของธุรกิจที่อยากจะให้เรานำเสนอก่อนที่จะเริ่มเข้าแผนการตลาดหรือว่าบทที่1ครับ ขอบคุณครับ